โอเคครับทุกคนทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าแรงค์ใหญ่มันจะกดในคอมได้หรือเปล่านะครับถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวพี่จะไขข้อสงสัยให้นะครับว่าแรงค์ใหญ่มันกดในคอมได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ไม่อยู่พี่ครั้งนะพี่ซิกนะครับก็วันนี้พี่จะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนได้กระจ่างแจ่มแจ้งนะครับว่าแรงค์ใหญ่มันกดในคอมได้หรือเปล่านะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นไงนะไปไปดูกันเลยก็เดี๋ยวพี่จะลองสี่สุ่มตี้ไปดูก่อนนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะคนดูปะไปดูนี่นะครับเลขห้องก็ขึ้นปกตินะครับคนดูเราก็รอนะครับขออนุญาตเร่งคลิปเลยนะคนดูเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสุ่มตี้สี่ไปจะเจอหรือเปล่าคือมีคนถามพี่มากันเยอะนะครับว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่เล่นแรงใหญ่เลยไม่เล่นอะไรเลยแรงใหญ่นี่แหละดูคลิปนี้นี่ได้คำตอบแท้ๆอันนี้เลียวๆเลยกดให้ดูแบบสดๆอ่ะไม่รู้มันจะหาห้องเจอหรือเปล่านะครับ โอ้ยอุ้ยคนดูเจอว่ะเอาดีมาครับคนดูเจอห้องว่ะแต่มันเจอแต่บอทนะคนดูอันนี้พี่ก็รอนานอยู่นะรอไปกี่นาทีก็ไม่รู้อ่ะกดตีสี่แต่เจอห้องด่าแล้วก็ลงเมืองใหญ่ๆไปเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าแหลงใหญ่ในคอมมันจะเจออะไรนะครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับพี่ถึงไม่ได้เล่นเลยนะคนดู นี้แบบสดๆเลยเลียวๆอ่ะ มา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  มีคนลงตรงนี้สองคนนะครับ โอ้ตกใจสัตว์เลี้ยงตัวเอง วันหลังเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแล้ว <laughs> ไม่ใช่ตัวนี้ละตกใจทุกทีเลย มีเสียงเท้ามีเสียงเท้า นี่นะครับแรงใหญ่ในคอม มันไม่น่าใช่คนหรอกไอ้บักนี้มันน่าจะบอทอะ บอทเดินได้ แต่ถ้ากดโซโล่มันน่าจะไอ้นี่นะคนดูกดโซโล่ที่พี่กดไปมันเจอบอทยืนนิ่งนะแต่อันนี้บอทมันเดินวะ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันเดิน หรือเขาปรับใหม่ เออเดี๋ยวมันเดินปกติเลยอะ <laughs> บอทเดินเฉยเลย ถ้ามันไม่ยิงเราด้วยนะมันดูประเด็น มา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  ยิงชิล มันก็จะเจอคนประมาณสามสิบสองคนนะคนดูในคอมมันก็ประมาณนี้แหละแต่แต้มมันก็บวกน่าจะปกติ เฮ้ยโดนลัดคิวอ่ะดี บอทมันลัดคิวเรา เฮ้ย ดาว เราก็ยิงชิวๆนะครับ เราไม่ต้องคิดอะไรเลย เพราะมันเจอแต่บอทอะ แรงใหญ่ในคอมมันเจอแต่บอทอะแต่ถ้าเรากดกับเพื่อนน่าจะไม่เจอห้องนะ เท่าที่พี่คิดว่านะครับเห็นเขาบอกว่า ถ้าแต้มเราเกินห้าพันอ่ะมันจะไม่เจอห้อง พี่ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า พี่ก็ไม่รู้มันจริงหรือเค้กอะ ไว้ถ้าพี่แต้มห้าพันแล้วพี่จะมา อัดคลิปให้ดูนะคนดูว่ามันจะเจอห้องหรือเปล่า คนดูอยากดูไหมถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หน่อยนะครับก็ แต่พี่จะหาเวลามาเล่นนะให้ถึงแต้มห้าพันเว้ยถ้าอย่างนี้เราก็เก็บคิวเดท ของทีมสี่คิวเลยถ้าเล่นคอม ใช่ปะมันเจอแต่บอทอะ ไหนนะ มันยืนนิ่งๆอยู่ตรงตู้อ่ะคุณ คิดว่าไงอ่ะดูดิ แรงใหญ่ในคอมเนี่ย คือบางทีเราก็อยากเล่นกับคนนะถ้าเล่นกับบอทมันก็เหงาอ่ะคนดู พี่ก็ไม่รู้เองทำไงอ่ะคือเราก็เล่นได้แต่สี่สี่อ่ะ สี่สี่ก็มีแต่เทพเจ้ายอดมนุษย์อ่ะ คือพี่เจอจนพี่เบื่อแล้วอ่ะคือเจอจนเอือมอ่ะเอาง่ายๆ มาครับคนดูตอนนี้เราก็ได้หกคิวนะครับก็ บอทในทีมสี่มันเดินเฉยเลยว่ะทีแรกพี่นึกว่ามันจะยืนนิ่งๆนะ มันเดินเฉย ห้าตัวไปเลย แต่ในบอทในโซโล่มันยืนนิ่งๆนะคุณดู หรือว่าเขาปรับใหม่แล้วก็ไม่รู้ตอนพี่กดโซโล่ไปแม่ง เจอบอทยืนแต่นิ่งๆอันนี้พี่ลองมากดทีมสี่ถ้าใครมีคอมนี่เก็บแรงคิวแหละ ดันช่วงแบบดึกๆอะ แต่รอห้องนานหน่อย แต่รับรองว่าได้แต้มนี่ อย่างน้อยๆก็ได้ห้าพันแต้มอะต้นซีอะ พอเขาดันโทรศัพท์กันหมดอะ เราดันชิวอะ ดันคอมอะ อันนี้แบบชี้ทางเลยคือชี้โพงให้กระลอกอะ มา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  เนี่ยเห็นปะมันยืน มันยืนติดตู้นี่ฝั่งนู้น บอทมันยิงกันบอทมันยิงกัน ขอยิงด้วยคนดิ ดาว นี่ขอยิงด้วยคน ตอนนี้เราก็ล่อไปสิบคิวแล้วนะคนดู คือเอาโหดอ่ะคือเก่งแต่กับบอทอ่ะ <laughs> คือคนยิงไม่โดนอ่ะ เลยยิงบอทแทนได้ไหมล่ะ เปิดตู้เลย อุ๊ยตกใจหมดเลย มาจากไหนวะ เหลือสิบเก้าคนแล้วนะคนดูมาแล้วก็วิ่งยิงชิวนะคนดูคลิปนี้พี่อาจจะชิวๆอ่ะ เล่นแบบผ่อนคลายผ่อนคลายอ่ะเฮ้ยมันยิงใครวะ แต่บางทีมันก็อาจจะเจอคนนะครับแจมแจมสักหนึ่งถึงสองคนอะไรอย่างเงี้ย ถ้ากดโซโล่นะ ดึงแรงเกินยิงไม่โดน ครับ ดูดิ มันอยู่กระจุกกันโคตรเยอะอ่ะคนดู เฮ้ย สนมา ดาว ดาวมา ในคอมก็ประมาณนี้นะครับเล้งใหญ่ เฮ้ย เหมือนคนแต่ไม่ใช่คน มันบอท มา ยิงได้เราก็ซ้ำเลยบอทเมืองนี้เยอะนะครับคนดู แนะนำ อุ้ยหมดตี้วะหมดตี้ตี้หนึ่งวะมาดิ ของแท้ ไอซิกมันของแท้เว้ยมันจัดไปสิบเก้าคิวอ่ะทำได้ไงอ่ะคือไม่มีใครทำได้อ่ะมาวะ เหลือสิบคน ดาว ให้แดงๆ วิ่งหาคนกันต่อ คนดูคิดว่าพี่จะได้สักกี่คิวอ่ะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ยไม่โดน สี่ใช่ปะวะเอ้ามันไปไหนอ่ะ หาไม่เจอวะ ไม่ได้ ดาว หมดอัดตัวเลย เหลือสองคนนะครับคนดูมา แล้วก็ปิดเกมเลยละกัน คือไม่อยากให้มันยืดเยื้อนะคนดู มาวะเฮ้ยนี่ ดาวแดงๆอีกตัวอยู่ไหนจ๊ะ บอทอีกตัวอยู่ไหนจ๊ะ คือบอทตัวท้ายนี่มันชอบเล่นซ่อนแอบนะคนดูพี่วิ่งหาเป็นชั่วโมงอะตามจริง แต่เป็นชั่วโมงมันก็เวอร์เกิน วิ่งหาสามสี่นาที คือพูดให้มันดูโอเวอร์ไปงั้นน่ะ มันอยู่ไหนวะ ตัวเดียวเนี่ย แล้วมันเปิดตาล่าก็ไม่ได้ด้วยนะ ไอ้วงสุดท้าย เฮ้ยยังไง หมด โอ้ เมาวะ ตึง <coughs> ดูนะครับ มันจะบวกเท่าไหร่ อุ้ย บวกสี่สิบสี่อ่ะ อันนี้บวกตาแรกของวันด้วยนะคนดู คือตาแรกของวันพี่ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็ได้แต้มเป็นสี่สิบสี่แต้มนะคนดูมา เราก็จัดไปยี่สิบแปดคิวนะครับคนดู มีเก้าตี้อ่ะ เออ ทำได้ไงอ่ะ โอเคครับ คนดูก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครคิดยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าแรงค์ใหญ่ในคอมมันคนดูเคยเจอแบบไหนนะครับ ก็เมนต์บอกกันได้นะ ส่วนพี่เจอแบบนี้นะครับ ก็มันเจอแต่บอทอะพี่เลยไม่ค่อยอยากจะเล่นนะ คนดูแรงค์ใหญ่ในคอม ก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายครับไว้เจอกัน